สุดเจ๋ง น้ำมันงาดำสกัดเย็นไทย สร้างชื่อระดับโลก คว้าเหรียญทอง พ่วงรางวัลพิเศษจากเวทีนวัตกรรมนานาชาติ สร้างชื่อให้กับประเทศไทยดังไกลไปทั่วโลก หลังจากที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ได้นำผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมของนักวิจัยและนักประดิษฐ์ ตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมประกวดในงาน The Seven China International Invention and Innovation Expo 2024 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-14 มิถุนายน 2567 ณ นครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีนที่ผ่านมา ซึ่งผลการประกวดในครั้งนี้ปรากฏว่า น้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรทิว่าแบล็คซีดสามารถคว้า 2 รางวัลใหญ่ จากเวทีระดับโลกมาครองได้สำเร็จ ได้แก่รางวัลเหรียญทอง และรางวัลพิเศษ วีป้า Special Award โดยมีนายสถาพร ปานศักดิ์ และนายอนัท ประทีปสุวรรณ กรรมการผู้จัดการบริษัท นิวทริชั่น ไซเอนซ์ แลบอราทอรี่ ประเทศไทย จำกัด เจ้าของแบรนด์โปรทิว่าแบล็คซีดและบริษัทชีวาออร์แกนิก จำกัด นำทีมเข้ารับรางวัลแห่งความสำเร็จ ถือเป็นความภาคภูมิใจและตอกย้ำความเชื่อมั่นให้กับวงการอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของไทยสู่ระดับสากล
ที่ได้รับรางวัลเหรียญทองจากไชน่าเซี่ยงไฮ้ในครั้งนี้ค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีใจครับที่เราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะฮะไปคว้ารางวัลในเวทีระดับโลกนะครับ ก็คือได้เหรียญทองเนาะแล้วก็ได้ รางวัล special ได้รางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจขององค์กรเราครับ
แน่นอนว่าตัวรางวัลเป็นรางวัลที่มอบให้กับองค์กรใดบ้างคะระหว่างโปรทิว่าแบ็กซีดนะคะที่มีการไปร่วมประกวดในครั้งนี้ค่ะ
ก็รางวัล เซี่ยงไฮ้อินโนเวชันนะครับ ก็คือนวัตกรรมที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับ ก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับ นักวิจัยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ แล้วก็มหาวิทยาลัย แล้วก็องค์กร แล้วก็องค์กรเอกชนต่างๆครับ นะฮะอันนี้เป็นรางวัลที่มอบให้กับ องค์กรแล้วก็สถาบันศึกษาครับผม
ค่ะส่วนรางวัลวิป้า Special Award นะคะมันคือรางวัลเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วก็มอบให้กับใครบ้างแล้วเรารู้สึกอย่างไรกับรางวัลนี้บ้างคะ
ก็รางวัล WIPA Award นะครับ ก็เป็นรางวัลที่เป็นรางวัลพิเศษอีกรางวัลหนึ่งคือเราได้เหรียญทองเนาะ นะฮะแล้วก็ได้รางวัลพิเศษ WIPA อีกอันหนึ่งก็คือเป็น รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ มีศักยภาพสำหรับโครงการที่มีศักยภาพสูงกว่า ตัวโครงการอื่นๆนะครับ แล้วก็เกณฑ์ที่จะได้ ตัวรางวัลพิเศษเนี่ยฮะก็จะเป็นต้องเป็นโครงการที่ใหม่ นะครับ มีนวัตกรรมไม่ซ้ำนะฮะแล้วก็ มีการริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ มีประโยชน์ต่อสังคมนะฮะแล้วก็ มีการ เรียกว่าดึงนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ครับแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าเห็นผลลัพธ์ได้จริงครับนำมาปรับใช้จริงได้ครับ
แน่นอนว่ารางวัลที่ได้รับอะค่ะเป็นเขาเรียกว่าจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ทางนี้ทางผู้บริหารอยากจะบอกอะไรกับทางวชบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางวช.นะฮะหรือว่าสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ นะขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะครับที่ให้โอกาสนะครับแล้วก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารีนะครับซึ่งเป็นผู้วิจัยนะครับตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับในด้านการผลลัพธ์นะครับซึ่งวิจัยใน Finish Product เลยคือไม่ได้วิจัยในสาร raw material นะครับแต่วิจัยในตัวสินค้าสำเร็จรูปของ องค์กรเราเลยนะครับแล้วก็อีกมอหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่วิจัยในเรื่องของสารสกัดนะครับของทางผลิตภัณฑ์ขององค์กรเราครับผม
แน่นอนค่ะนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลเหรียญทองในครั้งนี้ค่ะมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างคะในระดับสากลนะคะ
โอเคก็ในเรื่องความโดดเด่นนะครับต้องบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์ Prodiva Black Seed นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นเนื่องจากว่าอย่างที่คุณนัทได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่ามีการทำวิจัยในตัว ผลิตภัณฑ์นะครับไม่ได้ทำการวิจัยในตัว raw material ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นผลลัพธ์ที่สามารถยืนยันได้ว่าตัวผลิตภัณฑ์นี้นะครับสามารถจะ มีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของโครงสร้างของเซลล์นะครับสามารถที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์กระดูกอ่อนได้แล้วก็สามารถที่จะลดอาการอักเสบนะครับของเซลล์ต่างๆลงได้ครับ
อย่างในส่วนของน้ำมันงาดำสกัดเย็นนะคะมันมีประโยชน์กับผู้บริโภคอย่างไรบ้างคะ
ประโยชน์นะครับสำหรับตัวน้ำมันงาดำสกัดเย็นต้องบอกว่าน้ำมันงาดำเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็น superfood นะครับที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับในแง่ประโยชน์สำหรับผู้บริโภคต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับโดยเฉพาะจากงานวิจัยที่เราได้ทำในครั้งนี้นะครับ เป็นการยืนยันว่าตัวน้ำมันงาดำสกัดเย็นของ Prodiva Black Seed นะครับสามารถที่จะช่วยลดอาการอักเสบนะครับแล้วก็สามารถจะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์กระดูกอ่อนได้จริงครับผม
ค่ะอย่างในเรื่องของกลุ่มใดบ้างคะที่แบบว่าเหมาะกับในเรื่องของนวัตกรรมน้ำมันงาดำสกัดเย็นตรงนี้อะค่ะ
ต้องบอกว่ากลุ่มที่เหมาะนะครับก็หลักๆเลยนะครับก็เป็นกลุ่มของ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องของตัวข้อเข่านะครับที่เริ่มมีอาการเจ็บเข่านะครับข้อเข่าเสื่อมต่างๆนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีการเสริมสร้างแล้วก็ดูแลเข่านะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของคนที่ใช้ร่างกายค่อนข้างหนักนะครับ จะมีเริ่มมีภาวะ เรียกว่าเหมือนกับเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับปวดคอบ่าไหล่หลังนะครับร้าวลงขาต่างๆเหล่านี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์โปรดิว่าแบ็กซีดนะครับในการที่จะเอามาดูแลร่างกายต่างๆได้ครับผม
แน่นอนหลายคนจะต้องถามในเรื่องของกว่าจะมาเป็น นวัตกรรมเหรียญทอง ระดับโลกแบบนี้ค่ะระดับโลกเลยนะคะ ตัวโปรเจกต์ว่าแบ็กซีได้มีการทดลองผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อย่างไรบ้าง
ครับก็ในแง่ของกระบวนการทดลองของตัวโปรดิว่าแบ็กซีดนะครับต้องบอกว่า เราทำการวิจัยในระดับเซลล์นะครับก็คือในห้องปฏิบัติการของม.เทคโนโลยีสุรนารีนะครับก็มีการเอาเซลล์ที่เราสนใจที่เราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าตัวน้ำมันงาดำโปรดิว่าแบ็กซีดเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเซลล์หรือสามารถจะกระตุ้นเซลล์นั้นๆได้จริงไหมยกตัวอย่างเช่นนะครับเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าตัว เซลล์กระดูกอ่อนเนี่ยนะครับมันสามารถจะเพิ่มขึ้นได้จริงไหมนะครับเมื่อได้รับตัวผลิตภัณฑ์โปรดิว่าแบ็กซีดเข้าไปแล้วนะครับก็ปรากฏว่า 21 วันนะครับตัวเซลล์กระดูกอ่อนเนี่ยก็สามารถที่จะ สร้างตัวเองขึ้นมาได้นะครับอย่างมีนัยยะนะครับหรือส่วนที่2เนี่ยก็คือเราไปดูเรื่องของการลดการอักเสบของพวก ข้อต่อต่างๆเราก็เอาเซลล์ของตามข้อต่อต่างๆนะครับมา ทำการทดลองแล้วก็ดูภาวะการลดการอักเสบก็สามารถที่จะลดการอักเสบได้จริงครับ
แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะเราจะมีการต่อยอดในเรื่องของนวัตกรรมตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ในแง่ของการจะ ต่อยอดนวัตกรรมตัวนี้นะครับต้องบอกว่า ในตอนนี้เองนะครับเราบริษัทเนี่ยก็คือได้ ทำการร่วมทำการทดลองนะครับกับ สถาบันวิจัยที่ประเทศเยอรมันนะครับก็ประมาณช่วง ปลายเดือนนี้นะครับก็จะเห็นผลการทดลองที่เยอรมันแล้วนะครับซึ่งตอนที่เราไปทำที่เยอรมันเนี่ยจะมีการทดลองในระดับที่สูงกว่าที่เราทดลองในเมืองไทยเนื่องจากว่าเวลาที่เราทานตัวผลิตภัณฑ์เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันต้องผ่านกระบวนการย่อยของร่างกายนะครับผ่านการดูดซึมต่างๆนะครับซึ่งเราก็อยากจะทดสอบให้มั่นใจว่าถ้าผ่านกระบวนการต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับตัวผลิตภัณฑ์โปรดิว่าแบ็กซีดเนี่ยยังจะสามารถออกฤทธิ์ได้เหมือนกับที่ทดลองใน ห้องปฏิบัติการในเซลล์ระดับเซลล์หรือเปล่าครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากถึง ผู้ที่ดูแลสุขภาพอะค่ะแล้วก็ผู้บริโภคหน่อยนะคะ
ครับก็สำหรับ ผู้ที่สนใจจะดูแลสุขภาพนะครับ ก็อยากให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ มีความ น่าเชื่อถือนะครับมี เครื่องหมายอย.รับรองนะครับแล้วก็มีงานวิจัยรองรับ นะครับเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือครับผม
สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในช่องทางไหนได้บ้างคะ
ช่องทางปัจจุบันนะครับก็คือเรามีช่องทางจำหน่ายค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ตาม 7-Eleven นะครับร้านขายยาทั่วไปนะครับ ท็อปนะครับโลตัสบิ๊กซีนะครับ รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ Shopee Lazada TikTok นะครับ ทุกที่นะครับมีผลิตภัณฑ์โปรดิว่าแบ็กซีดจำหน่ายอยู่ทั้งหมดทุกช่องทางครับผมพร้อมมากๆสำหรับลูกค้าที่จะเลือกหาได้ตามความสะดวกเลยครับ